Legend of the Celestial Order ภาค สอง อี พี ที่ หก ตอน ศึกนักล่าจิตวิญญาณ ณ เส้นทางลึกในป่าแห่งวิญญาณ สายหมอกสีเงินลอยคลอเคลียเหนือพื้นป่าที่ปกคลุมด้วยต้นไม้สูงตระหง่าน เสียงใบไม้ไหวเบาๆ คล้ายมีบางสิ่งแฝงอยู่ใต้เงา อิน ราเอล และเอมเมอรัลดิส เดินเป็นขบวนกลางทางแคบที่มีรากไม้ชอนชัย สายตาทุกคู่จับจ้องรอบด้านอย่างระมัดระวัง ราเอล
รู้สึกไหม เหมือนมีบางอย่างกำลังตามเราอยู่
ฉันสัมผัสได้ พลังวิญญาณไม่ปกติเลย
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม อย่าให้มันเข้ามาใกล้
การปรากฏตัวของนักล่าจิตวิญญาณ จากเงามืดเบื้องหน้า เงาร่างสูงใหญ่สวมเกราะกระดูกสีดำสนิทปรากฏขึ้น ดวงตาสีม่วงเรืองรอง ลมหายใจเหมือนหมอกควันเย็นเยือก มือถือเคียวขนาดใหญ่ที่ปล่อยประกายพลังวิญญาณแตกกระจาย นักล่าจิตวิญญาณ
ดวงวิญญาณของพวกเจ้าจะเป็นของข้า
อิน ดึงดาบแห่งสัจจะออกมา
ถ้าอยากได้ก็เข้ามา
การปะทะครั้งแรก อิน พุ่งเข้าโจมตีด้วยดาบแห่งสัจจะ ราเอล หมุนหอกปัดการฟาดฟันของเคียว เอเมราดิส ร่ายเวทสร้างบาเรียแสงป้องกันทั้งกลุ่ม การปะทะของดาบกับเคียวทำให้ประกายพลังพุ่งกระจายทั่วป่า ราเอล
หมอนี่แรงมหาศาล อิน ระวัง
บาเรียศักดิ์สิทธิ์ ป้องกัน
กลยุทธ์โต้กลับ เอเมอรัลดิส เปลี่ยนเวทเป็นพันธนาการแห่งแสง ล็อกการเคลื่อนไหวของศัตรู ราเอล พุ่งแทงอย่างรวดเร็ว อินใช้ดาบแห่งสัจจะ ฟันตัดพลังวิญญาณที่โอบร่างนักล่า พลังแสงเจิดจ้า ส่องทะลุหมอกมืด
พันธนาการแห่งแสง จับมันไว้
นี่แหละ จบเรื่องสัก
อา
เงียบสงัดหลังศึก ร่างของนักล่าจิตวิญญาณ สลายไปเป็นผงควันสีดำ ลอยหายไปกับลม ป่ากลับคืนสู่ความสงบ แต่กลิ่นอันตรายยังคงอบอวล อินหอบหายใจหนัก ขณะที่ทุกคนมองหน้ากัน รับรู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้น ราเอล
ถ้ามีตัวนี้อยู่ แสดงว่ามีอะไรใหญ่กว่ากำลังมา
อิน เราต้องรีบ ก่อนที่พวกมันจะชิงลงมือก่อนเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป คติสอนใจ ความมืดอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่เราสัมผัสได้ด้วยใจที่ไม่ประมาท ศัตรูที่แท้จริง บางครั้งไม่ใช่สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า แต่คือเงาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รอจังหวะโจมตี